ตามหลักฐานครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะสองตัวสามตัวหนูถูกแล้วค่ะหนูอยู่รางวัลที่หนึ่งบ้างค่ะ
เขาไม่มีจ้างคนถูกรางวัลใช่ไหมคะ
เราขายเยอะอยู่แล้วครับ
ซื้อแน่นอนซื้อตลอดอยู่แล้วค่ะซื้อเป็นชุดๆเล็กหวยดูไล
แต่ปีแรกนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณน็อตด้วยนะคะที่แบบว่าเลือกแบบพรีเซนเตอร์นะคะก็ ดูการเติบโตของกองสลากพลัสจริงๆแล้วเป็นลูกค้าตั้งแต่กองสลาก ดอท คอม จนมาเป็นกองสลากพลัสเนี่ยคือแบบ เรารู้สึกภูมิใจภูมิใจมากที่แบบคุณน็อตประสบความสำเร็จในทุกวันนี้
คุณแม่เองก็ต้องขอบคุณคุณน็อตนะคะที่ให้โอกาสมาเป็นพรีเซนเตอร์คนที่สอง ของกองสลากพลัสก็จริงๆแล้วมันหลุดหยุดกันมาตั้งแต่รอบแรกแล้วล่ะนะคะแต่ว่าไม่เป็นไร ปีที่สองก็ได้มีโอกาสร่วม เออแล้วก็จริงๆก็เป็นลูกค้าเขาอยู่
เรายืนยันบนความถูกต้องมาตลอดลอตเตอรี่วันนี้เราก็ขายแปดสิบค่าบริการเรามีบริการอะไรบ้างเราก็คิดตามนั้นเพราะฉะนั้นถ้ายังผมยังเปิดกฎหมายทุกฉบับเพื่อทำงานอยู่ผมมั่นใจว่าไม่มีใครทำอะไรผมได้ครับ
โอเคเนาะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ปีหกห้าวิกฤตที่ได้ผ่านมา
หกห้าปีนี้ใช่ไหมครับผ่านไปแล้วครับก็จะหกหกแล้ว
ก็
วิกฤตคืออะไรครับ
วิกฤตที่ผ่านมาที่เจอประสบปัญหา
อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำรวจเรื่องกฎหมายเรื่อง ดี อี ทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการทางกฎหมายอยู่แต่ถามว่ามันเป็นวิกฤตไหมผมมองมันเป็นโอกาสมากกว่า เพราะเรายิ่งโดนตรวจสอบเท่าไหร่เรายิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าลอตเตอรี่ออนไลน์เป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีในประเทศไทย เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของทุกฝ่ายที่ต้องตรวจสอบเราและเรายินดีครับ ถามว่าเราผ่านไปหรือยังตอนนี้น่าจะผ่านไปหมดแล้วครับ
ทีนี้ในเรื่องของการ แน่นอนว่าปีหน้าเนี่ยเรามองความเป้าไว้ไง
ปีหน้าเราจะเติบโตแบบมั่นคงขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังบนเวทีปีแรกเราเนี่ยเราเหมือนเด็ก เราเกิดมาเราลองผิดลองถูกปีนี้เราเหมือนวัยรุ่นที่ต่อสู้กับความถูกต้องทำให้มันถูกปีหน้าเราจะเติบโตอย่างมั่นคงครับเราจะเป็นบริษัท ชั้นนำในประเทศไทยบริษัทหนึ่งแล้วกันครับ
คือเราจะครอง ลอตเตอรี่ออนไลน์ในประเทศเลย
ตอนนี้ผมไม่ได้ทำลอตเตอรี่ออนไลน์ครับตอนนี้ผมสร้างแบรนด์กองสลากพลัสครับกองสลากพลัสจะไม่ใช่ลอตเตอรี่ออนไลน์ต่อไปครับเราอาจจะออก product อะไรมาก็ได้
ในส่วนของพื้นที่ต่างจังหวัดใน พื้นที่ต่างจังหวัดนะครับภูมิภาคเนี่ยเราได้ขยายปีหน้าเนี่ยเราได้ขยายวางตั้งเป้าแบบไหนนะครับ
ภูมิภาคทั่วไทยเลยใช่ไหมครับก็คงสร้างความรับรู้เพิ่มเพราะว่าสินค้าเราเนี่ยมันซื้อบนมือถือเราไม่จำเป็นต้องไปตั้งร้านเพียงแต่อาจจะสร้างความรับรู้อย่างปีนี้เราก็ขยายไปปริมณฑลแล้วจากกรุงเทพเราก็ขยายออกไปเรื่อยๆครับ
ปีหน้ากังวลไหมครับว่าเรื่องในเรื่องของการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่เราอาจจะถูกเพ่งเล็งมากขึ้นแล้วก็อาจจะถูกตรวจสอบมากขึ้นกังวล
ไม่กังวลครับเราพร้อมที่จะให้ตรวจสอบทุกอย่างครับทุกเรื่องครับเพราะว่าอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายหรือว่าเรื่องภาษีเราชำระทุกบาททุกสตางค์ไม่เคย หลบเลี่ยงแม้แต่บาทเดียวครับ
ก็คือยืนยันว่าไม่มีใครอยู่เบื้องหลังแน่นอน
ไม่มีครับไม่มีครับ
ในเรื่องของกรณีเรื่องของการที่ถูกมีคนครหาว่ามีการอาจจะมีการฟอกเงินอย่างนี้อยากจะสื่อสาร
มีแบ็คมีฟอกเงินครับอ่าของผมเนี่ยมันเริ่มเริ่มด้วยเงินสองล้านบาทแล้วผมขายผมได้กำไรผมก็มาทุ่มต่อทุ่มต่อเสร็จแล้วพอหมดปุ๊บผมก็เอาบ้านเข้าจำนำเอาคอนโดเข้าจำนำสุดท้ายก็เป็นนายทุนที่เป็นนักธุรกิจซึ่งหลักฐานเหล่านี้เรามีหมดค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเราต้องดีแคลร์กับสำนักอ่าสรรพากรครับ
ยืนยันว่าเราบริสุทธิ์ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีครับ ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ